OG Bobby แรปเปอร์ไทยที่กำลังมาแรง
สมัครลงข่าวฟรีที่เว็บไซต์ พี อาร์ วาไรตี้ ดอท เน็ต ข่าวประชาสัมพันธ์ออนไลน์ ลงข่าวประชาสัมพันธ์ง่ายๆ ได้ด้วยตัวคุณเอง ก่อนไปรับชมรับฟังกันนะคะ ขอกำลังใจคนละหนึ่งไลค์และคนละหนึ่ง Subscribe แล้วไปฟังกันได้เลยค่ะ
OG Bobby นะคะ เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งแรปเปอร์ไทยที่กำลังมาแรงนะตอนนี้มากๆเลยค่ะด้วยความที่น้องเนี่ยเป็นหนุ่มเท่มี character ที่ชัดเจนและโดดเด่น รวมถึงในเรื่องความสามารถในการแรปของเขาเนี่ยมีกิมมิคและความปังตาดแบบสุดค่ะ วันนี้นะคะ PRvariety จะพาไปทำความรู้จักกับน้องให้มากขึ้นกันค่ะ ชื่อของน้องนะคะคือบ๊อบบี้ค่ะ และฉายาที่ถูกเรียกว่า OG Bobby เนี่ยก็คือฉายาเมื่อตอนไปเรียนที่ ยู เอส Bobby นะคะเป็นหนุ่มหล่อสัญชาติไทยค่ะ และมีเชื้อสายจีนจากฝั่งคุณพ่อ น้องเนี่ยเริ่มทำเพลงแบบจริงๆ จังๆ มาประมาณ สี่ห้า ปีแล้วค่ะ และปัจจุบันน้องก็เข้าสู่ในรายชื่อแรปเปอร์ไทยที่มีชื่อเสียงอีกหนึ่งคนเลยค่ะ นิสัยและ character ของบ๊อบบี้นะคะทำให้หลายๆ คนโดนตกค่ะ เพราะว่าเขาเนี่ยเป็นคนไม่ค่อยพูดมาก ภายนอกเนี่ยจะดูนิ่งๆขรึมๆ แต่บอกเลยว่าความป่วนและความแสบความดื้อเนี่ยคือที่สุด น้องเนี่ยเป็นคนแปลกๆค่ะ น้องเป็นคนชิลๆ แต่ก็เป็นคนมีระเบียบมากๆ ห้องเนี่ยจะไม่ยอมให้มีฝุ่นเลย และน้องเนี่ยก็กลัวผีด้วยนะคะ ไม่ชอบบ้านผีสิงแบบสุดๆ เพราะไม่รู้ว่าผีจะโผล่มาให้เขากลัวตอนไหน จุดเด่นที่ทำให้ชาวแรปเปอร์ชื่นชอบน้อง OG Bobby นะคะ ก็เพราะว่าเสียงร้องและการแรปเนี่ยมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวค่ะ ฟังปุ๊บเนี่ยสามารถบอกได้เลยว่าคนนี้แหละคือเสียงของบ๊อบบี้ เสียงของเขาเนี่ยจะ smooth และ flow ไหลลื่นมากค่ะ บวกกับสำเนียงภาษาอังกฤษคือดีงามมาก และหากใครยังไม่เคยฟังเพลงของน้องนะคะ หรือใครยังไม่ได้ติดตามน้องบ๊อบบี้เนี่ย แอดมินจะทิ้ง ไอ จี ไว้ให้ทางด้านล่าง และเราเนี่ยก็ลองไปติดตามแรปเปอร์ระดับอินเตอร์อย่างน้องบ๊อบบี้กันด้วย บอกเลยว่าปังมากจริงๆค่ะ
และถ้าเพื่อนๆชอบช่องของเรานะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามไว้ให้ด้วย อยากให้เรานำเสนอเรื่องราวเรื่องใดที่น่าสนใจ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยค่ะ
เพราะการบริการคือหัวใจสำคัญของธุรกิจของคุณ เลือกหูฟังที่ใช่เพื่อใช้งาน Contact Center ต้อง วี ที Headset